กระโดด โคตรกระโดดอ่ะเอ้ยจะล้มอ่ะทุกคนแบบมันสูงอ่ะ ดูทุกคน นั่งกระต่ายโว้ยนะคะ เราจะไป
งานลังสาด
ล้างสา และเราก็จะด้านหน้านี้ก็จะเป็น เนินนะคะเราจะไปง่ายเพราะว่าอะไรไม่รู้อ่ะคือจริงๆอ่ะมันต้องเอาของรางวัลแต่เราก็ไม่ได้อยากได้เฉยแต่ว่าแต่เขาบังคับให้เราเซ็นอ่ะเราก็เลยต้องไปเซ็น
ขอถ่ายแถวๆรอบๆนี้ก่อนตรงนั้นก็จะเป็นวัดนะคะ
จริงเราจะไป
เล่นอันนั้นเดี๋ยวให้ดูแต่มีคนคนนี้นะคะตอนนี้ยังไม่ถึง
เฮ้ยนี่นะมันถึงทางไป
เฮ้ย อุ้ยนู่นไม่ใช่นี่ แค่แค่นี้โอ้ย ไปไปเบาๆนะดีนะ
ยังไงอ่ะสอนไหนอ่ะ
หยุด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  เขาบอกให้หยุด ไป เขาบอกให้ไปก็ไปเบรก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 จอดรถทางนู้น รถทางนู้นรถทางนู้นเบรก จอดในนู้น
เจ้า วันมาบอกพูดกัน
จอดนี่นี่สิ
อ่านี่ลูก
ยี่พิมพ์กระเป๋า
เอากระเป๋าไปลูก เดี๋ยวลุงจะเอาไปจอดที่หลังหลังรถพุ่นนะ
เจ้า
หลังรถพุ่นมันออกง่ายดีเนาะ
ไม่เจ็บมือหมดแล้วนะ
เฮ้ยลิ้นซื้อไหม
ไม่ซื้อไม่มีตังค์อย่าเพิ่งซื้อ
ไม่ซื้อจริงเหรอ
อย่าเพิ่งซื้อ
รถมา มีชินามอนด้วยลินชินามอนชินามอน
ก็อยากได้
ลาบูบู คนค่ะแบบแบบไม่จริง
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
กองจุ่มจิ๋ว ไม่มันมันมันคือแบบจิ๋วไงสกุชี่ด้วยไอลินอยากได้ไหม
เซ็นชื่อก่อนค่ะนั่นไงเซ็นชื่อ
โอ้โห
เอาได้อยู่แต่มันจะหมุนมาได้มันหัก
มีของเล่นเต็มเลยค่ะทุกคน ขนม
แต่อย่างนะ
เฮ้ยแบบเสื้อลูกๆอ่ะ
โอ้
เซ็นชื่อกัน
เดี๋ยวไปแห่แห่แบม แห่อีแบม ค้าก็ไปค้าเซนเจอร์ดีกว่า
มาเลยเจ้าเจอเจ้าผู้ช่วยเจ้าเจ้า
เอ้ย
เป็นรุ่นและหนาววันนี้นะ
เอ้ย
นำเสนอสักน้อยหนึ่งเจ้า
มึงดันกูทำไมเนี่ย ถ่ายคลิปค่ะ มีผ้าหม้อห้อมด้วย ผ้าหม้อห้อม มีหลายอย่างมากเลยอ่ะทุกคน นี่มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรวะล้างสารล้างสารหรือรองกองอ่ะ
ซุ้มหมูก้าจ้ะ
ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้เราซื้อเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่ค่อยมีตังค์เรามีงบร้อยเดียว
เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณป้าแอลมูลที่ซิป
คนละห้าสิบ
เราได้งบร้อยเดียวคนละห้าสิบ
นะเจ้าเอาวันนี้พิธีกรคนงามเขาก็มานะเจ้าพิธีกรรักของเอาวันนี้นะเจ้ายินดีต้อนรับครูบุ๋มนะเจ้า
นี่ถ้าไปเดินเล่นไป
สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ได้ยินกันเนี่ยได้ยินเสียงกันก็เนี่ย
หมู่ต่อไปเจ้า
อ๋อต่อไปเป็นหมูเก้าเนาะ
หมู่เก้าของเราเจ้าขอบอกว่าต้องเป็นหมู่เก้าของเราสวัสดี
รถรถรถ อยากได้ ฉันอยากได้เบบี้ทรีที่มันเป็น
ได้บิดวี
เอาไหม
เอาเอาบ่ได้จ้า
โอ้ไม่นะ ฉันอยากได้อ่ะ โอ้ อยากได้ไหม ฉันอยากได้อ่ะอยากได้ไหมเบบี้ทรี ถามไปงั้นแหละกูไม่มีตังค์เหมือนกัน วันนี้เราโอ้ challenge ไงไอรินใช้ชีวิตงบหนึ่งร้อย มาใช้ชีวิตงบหนึ่งร้อยในงานลางสาด งบหนึ่งร้อยจริงไหมไอริน ทุกคนเรามีร้อยเดียวแล้วเราก็อยากได้ เราอยากได้มาก Oh my god ค่ะ
อยากกิน ขอกินชาไข่มุกได้ก่อขอกินชาไข่มุกได้ก่อ
สูโน่
ขอชื่อ ชาไข่มุกได้ก่อชาไข่มุกก่อ
Baby Tree Baby Tree แบบใหม่แบบสับ
ชาไข่มุกก่อชาไข่มุกก่อ
โกโก้ ชาไทยค่ะเอาชาไทยค่ะชาไทยค่ะ
อันนี้คือหมู่ที่
อะไรน้องหิวน้ำ
หนึ่งก่อนเจ้า
อ่าลงแล้ว
ของหมู่ที่หนึ่ง
ลงแล้ว
หมู่ที่เขาหาหลักฐานผู้ใหญ่อยู่ตั้งหลัง
ได้เบอร์อย่างได้อย่าง
สิบเก้า
เบอร์ เบอร์สาว
เออคือเขาห้องก็ มันยังเจ้าอ่ะ
หิว
นะของเราพะเยานี่เจ้าไปจับป่ามาเจ้าเขาเขาห้องว่าอย่างนะครู ไออย่างนี้เขาห้องว่าอย่างอ้าวเด็กสมัยใหม่นี่บอกเคยรู้จัก
ภาษาเมียคนไหนก็ เมียนะเมียนะ
แอบแลบแลบแลบดิ้นอยู่นี่เจ้าถ้าใครสนใจรถดู
เอ อ ไข่มูช่างอย่างนั้นในโมห้านี่โอ้บะไข่จ้างเลย
โรงพยาบาลแพทย์แผนไทย
เราต้องถ่ายคลิปไปดู
นะครับวันนี้เราเปิดบริการนะครับอยู่ข้างนอกครับมีหมอ
ลีลา วันนี้มีทีมตีเข้าบอล
เกาผิง
เขาก็จะเรียงไปตามลำดับหมู่ที่เลยนะเจ้าเพื่อที่จะ
บ่มีการจับสลากเนาะ
ง่ายสำหรับทางคณะกรรมการเจ้าจะบ่มีการจับ
บ่มีการจับสลาก
เชิญเลยค่ะ เชิญไปหากรรมการเลยค่ะ
เพลงมาเพลงมา ส่งหน่อยส่งหน่อยอ้าวไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปส่งให้ท่านคณะกรรมการนะคะ เดี๋ยวพิธีกรเจ้ากระเป๋าก็มีตังค์อยู่ในนี้แสนห้ากันนะเราเราเรามิดไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้กลับต่างประเทศหรอก ถามเด็กหญิงบุญรอดและน้องตัดซี่กำลังเอาส้มตำไปส่งท่านคณะกรรมการแล้ว ส่งดีๆบนนี้อย่าอย่างกรรมการนะ
ตอนนี้กรรมการก็จะว่าอ้อเริ่มหาคณะกรรมการชิมก่อนคือหางท่านนายก
เออ ท่านนายกกินเหรอ ท่านนายกบอกบายบาย วันนี้เอาร้อน
เตรียมจอดไม่หลายๆนะเจ้า
สองสาวแซ่บสาว ฮะ จอนซ่อมสามกู เพียวไว้แล้ว สักป๊อกสักป๊อก กรรมการว่าหายใจโล่งโซ่ไม่ได้เอาสางอันนี้ต่ำนะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ
เรามาเล่นชิงช้าจ้าโอ้
ไข่มีเลือดทีมไข่มีไข่มีเลือดทีม
โคตรแล้วยืน
ตัวนี้เยอะ
ยืน
ตะเกียบมันหวานนะว่ะตะกี้น้องปีนน้ำมันก็หวานนะว่ะ ตกตายเลยเดี๋ยวตะกี้มันหวานที่มั่วอ้าวเดี๋ยวโหซับขาดขึงอะ
ไม่ขาดหรอกค่ะโทรศัพท์กูแข็งแรง
แน่นอน คนจะงามงามน้ำใจ
นั่งกระต่าย
เขาจะไปโยนต้องพูดกันนะเรื่องของกว่าตามพวก
เราเจอกี่เมตร อะไรน้อยกว่า
I'm here. เฮ้ยเขามีหกสิบแล้วแบ่งกันคนละสามสิบแล้วเขาเข้าไปเล่น
มากกว่ากูอีก เออ ทำอะไรเราทำอะไรลง
มือเดียวต้องตามไปเดินมา
เจ็บอะ
ว้าย เข้ามา ของฟรีของฟรี อร่อย
อ๋อประธานบอกเขาแล้วเขาลืม มันมาหลายหมู่บ้านแกเนาะ มิวสิกก็เลยลืม
นี่หมู่เก้านะจ๊ะอีกเหลืออีกสองทีมนะเจ้าที่จะแข่งขันในวันนี้นะเจ้า
รอสักกำ
ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันเก้าทีม
นี่ทีมที่แปด
ทีมที่แปดเจ้า
นี่ตัวไปลงหน้าหน้าท้องมาเลยอีก
แม่คอเนี่ย
ตำล้าหายห่วงที่นี่นะ เขาว่าโหก็ว่าซางมันไม่ใช่ของดี อาจะลงไปจากไหนซางตั้งแม่หัวเก้านะ เป็นลีลาของโมเก้านะเจ้าตอนนี้ อาคนจำ แล้วแล้วนะเจ้าตอนนี้นะ เออ ผมผมทรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้ ใครจะเอาไปใช้ต่อ ยืมได้นะคะ
ยืมได้
เออ สวยงามแล้วทางบุคลิกท่าทางแล้วนะคะ ปฏิบัติหน่วยพริบ
จะมากระโดดกันใช่ไหมลินนี่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำตังค่ะเป็นน้องของไอรินนะคะ
มันมีบ้านลมพี่น้อง
คนดูสิ วิอยากอยากได้อะ
เราไม่เห็น นั่งพี่แป๊บรอก่อนแป๊บแป๊บแป๊บรอยายถิ่นแป๊บ
ไปค่ะ
รอแป๊บมานี่ก่อน
ค่ะทุกคน
รอยายถิ่นแป๊บ รออยู่นี่เดี๋ยวพี่ไปเอายายถิ่น
นับตัง ถ่ายคลิปอยู่ มีตรงนี้ เขาเอาไว้ยิงน่าจะยิงเพราะมีปืน เอาไว้ยิงตุ๊กตา อยากเล่นอันนี้นี่เลยอันนี้
ขอเล่นๆก่อนวะ ยายใจตัง
กระโดด โคตรกระโดดอ่ะตอนแรกจะล้มอ่ะทุกคนแบบมันสูงมากดูทุกคน อยากเล่นบ้านลมอ่ะ ทุกคน
ไม่แต่อยากมันอยากแล้วมันจะไหล